ทุกคนคิดว่าถ้าจารย์โชได้ไปอยู่ในเกมที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน ที่ชื่อเกมว่า Squid Game นั่นเองนะครับทุกคน ที่เอาชีวิตไปแลกกับเงินรางวัลนะครับทุกคนนะ ทุกคนคิดว่าจารย์โชคนนี้จะสามารถคว้าเงินรางวัลและอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้หรือไม่นะครับทุกคน แต่ถ้าผมไม่รอด ทุกคนคิดว่าผมจะไปตายด่านที่เท่าไหร่ ก็ไปรับชมกันเลย มาแล้วครับเกมที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ เกม A E I O U นะครับผม ก็มาดิครับ เหมือนกลัว ก็มาดิเงินรางวัลเดี๋ยวคว้ามาให้ได้เลย โอเคครับ เขาให้เวลาเราสองนาทีนะครับทุกคนนะ นี่นะครับ เขาบอกว่าทูสองนาทีนะทุกคนนะ โอเคครับ เอาทำไมติดคือว่า อ๋อ ยังไม่ได้เริ่ม โอเคครับ มาแล้วครับทุกคน มาละ หยุด โอ้โห ตายกันรัวๆ ไป กินไรแล้วทุกคนนะ หยุด โอ้โห ต่อหน้า โห ตายสองสามคนเลยทุกคน ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ เรานำหน้าเพื่อนนะ โอเค โห ตายสาม ไปแล้วครับ ไปแล้วสามคนนะ ไปครับ ไปอีกแล้วทุกคน โอ้โห ต่อหน้า ด้านหลังว่ะ เอาดีที่หนึ่งว่ะ ที่หนึ่ง มายาว โอ้โห ตาย ตายกันรัวๆ ตายกันไปเลยครับทุกคน เงินรางวัลจะได้เป็นของเราไง <laughs> โอเค ไหน ยังไม่มีใครตายไปเลยครับทุกคน ไอโอยู โอเค ตายกันไป ตายกันเยอะๆ ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่หน้าเส้นชัยนะทุกคนนะ โอเค เราอยู่ เรายืนอยู่นี่แหละ โอ้โห เยอะอยู่นะทุกคนนะ ที่ยังไม่เข้า โอ้โห ตายต่อหน้าไป ทุกคน ต่อหน้าต่อตาเลยน่ะ ที่มีกล้วยด้วยทุกคน มีคนใส่ชุดกล้วยด้วย ไอ้กล้วย โอเค เหลือสองคนนะทุกคนนะ สามกับเราด้วยทุกคน อดีไม่เข้าด้วยอ่ะ A E I O U โอเค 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 อีกสามสิบวิทุกคน โอเค เอาเหลือตัวเดียว ไม่เข้าเราเข้าก่อนละกัน โอเคครับทุกคน แล้วเข้ามาแล้ว โอเค เพื่อนเรามันออกไปทำไม เอา ตาย ไอตัวนั้นตาย โอ้โห โอเคครับทุกคน โอเค เกมแรกเราชนะมาได้อย่างชิวๆนะทุกคนนะ เงินรางวัลตอนนี้อยู่ สองพันหกร้อย ล้านวอนนะทุกคนนะ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบห้า คนแล้วแค่เกมแรกนะเนี่ย อันนี้แค่เกมแรกนะ เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันเลยนะทุกคนนะ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าออกจากที่นี่ดี โอ้เกมอันนี้เกมมันเป็นบ้าอะไรเนี่ย ฆ่าคนได้ไง โอ้โห คาดไว้แล้วครับทุกคนนะ เกมนี้คือเกม อ่า นี่นะครับทุกคนนะ เป็นเกม อ่า อะไรวะ แกะน้ำตาลนะทุกคนนะ เขาให้เวลาเราแค่เพียงหนึ่งนาทีเองนะ ไม่รู้ว่าเราจะรอดไปจากที่นี่หรือไม่นะทุกคนนะ คือเรามาเอาเงินรางวัลมาเติมเกมไงทุกคน เออ ต้องรู้นะครับว่าเราจะชนะไปกี่เกมนะทุกคนนะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมตอนเราแกะน้ำตาลกันเลยนะทุกคนนะ โอเคทุกคน ตอนนี้เกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะทุกคนนะ นี่ครับทุกคน เราได้เป็นรูป อ่า วงกลมแล้วทุกคนนะ ต้องใช้สมาธินิดหน่อยนะทุกคน เออ ค่อยๆ ค่อยๆมาทุกคน ค่อยๆมา เชี่ยทำไมกดดันจังวะ หัวใจกูเต้นตึกๆเลยทุกคน โอ้โห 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 เชี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห ทำไมมาแตกเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นกดไลค์ กดไลค์เลย อยากให้ทำ อี พี ต่อกดไลค์ เออ เดี๋ยวยี่สิบเจ็ดวิแล้วทุกคน ค่อยๆ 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 อุ้ยแตก โอ้โห เกือบจะหมดแล้วทุกคน ใกล้แพ้แล้ว เดี๋ยวว่ามันจบที่เกมนี้ อย่า สิบหกวิ ค่อยๆทุกคน ค่อยๆ ให้มันระทึกหน่อย เออ นี่แหละ สิบ เก้า แปด โอ้โห ใกล้แล้ว ใกล้แล้วทุกคน หก ห้า สี่ สาม โอเค โอ้ รอดทุกคน รอด โคตรกดดันทุกคน โอเคครับ เกมที่สองเราได้คว้ารางวัลได้แล้วครับ จากคนเยอะๆ ตอนนี้เหลือแค่หกคนสุดท้ายแล้วนะทุกคนนะ โอเคครับ ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในเกมที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน เป็นเกมดึงชักกระเยอะนั่นเองนะทุกคนนะ ไปดูกันนะครับ ว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับเพื่อน โอเคนะเพื่อน โอเค อ่า เมื่อมีคุณลุงเขาได้บอกผมแล้วนะครับ ทุกคนว่าให้เราเอนตัวไปด้านหลังจนกว่าจะเห็นเป้าของเพื่อนนะทุกคนนะ มันจะช่วยในการดึงชักกระเยอะได้ดีขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่สำหรับมินิเกมนี้นะครับทุกคนนะ สำหรับมินิเกมนี้เขาให้คลิกนะครับทุกคนนะ เป็น อ่า เขาจะขึ้นให้เราคลิกนะทุกคน ถ้าทีมเราคลิกกันเยอะนะครับ ช่วยกันคลิกคือทีมเราก็จะดึงฝั่งศัตรูลงมาได้นะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่าเราจะสามารถดึงศัตรูลงเหวได้หรือเปล่านะทุกคนนะ ไปดูชมกันเลยครับ นี่ครับ มาดิ สู้ สู้เพื่อนสู้ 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 มาดิ มาดิ คลิกครับ คลิกไปครับ คลิกไปครับ คลิกไป คลิกไปครับ คลิก คลิกไป เออ เออ ช่วยกันดิเพื่อน ช่วยกันเพื่อน สู้ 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 ช่วย เชื่อกดดัน สู้ สู้ สู้ไปเพื่อน กด กด คลิก คลิกไป คลิก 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 ต้องใช้ภาษาศัพท์อะไรไม่รู้ละ คลิก คลิกครับ คลิกคลิกช่วยกันเพื่อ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 นคลิกคลิกคลิกช่วยกันดิเออเออดึงดึงมันมา ดึงมันมามันจะตายแล้วทุกคนมันใกล้ลงมาเรื่อยๆแล้วคลิกคลิกคลิกไปคลิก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 ไปครับคลิกคลิกไปสู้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 ไปสู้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 ไม่สู้สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้ไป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 คลิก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 สู้สู้สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้อ่ะหันใจไม่ทันไอ้เหี้ยสู้สู้ไม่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 สู้ใกล้มันใกล้ตกแล้วทุกคนมันใกล้ตกแล้วคลิกคลิกคลิกไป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 คลิกคลิกคลิกไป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 คลิกสู้ไว้สู้สู้ไว้สู้สู้ไว้สู้ สู้ไว้สู้ อ่ะคลิกไปทุกคนคลิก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 ไปคลิกไปคลิกไปคลิกไปครับทุกคนคลิกไปโอเคมันตกแล้วทุกคน มันตกกันหมดแล้ว อ่ะกูก็เกือบตายเหมือนกัน <laughs> เกือบตายเหมือนกันทุกคน ตอนนี้เหลือคู่เอาตัวรอดอยู่สามคนนะทุกคนนะเงินรางวัล สี่พันแปดร้อย ล้านวอนนะทุกคนนะ ไปชมเกม ที่สี่กันเลยนะทุกคนนะว่าจะเราจะรอดหรือเปล่านะเหลือผู้เข้าร่วมอยู่สามคนนะทุกคนนะนี่ครับโอ้โห หันใจแทบไม่ทัน โอ้โหแค่ด่านที่สามแล้วเนี่ย โอ้โหหันใจแทบไม่ทัน อ๋อด่านนี้ อ๋อเข้าใจแล้วทุกคนคือมันเป็นเกมลูกแก้วนะทุกคนนะ อ่า ไม่รู้ดิมันให้แข่งกับบอทหรือให้แข่งกับคนวะ แต่ถ้าเป็นในเกมเขาให้แข่งกับคนนะทุกคนนะคนที่ไว้ใจที่สุดนะแล้วก็ตัดเพื่อนนะทุกคนอันนี้เป็นเกมตัดเพื่อนนะที่กูชอบมากที่สุดนะทุกคนเออนี่แหละ นี่แหละดีทุกคน แบบใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะครับมินิเกมนะทุกคนนะเป็นอ่า Squid Game นะทุกคน นี่นะครับเขาบอกว่าให้หาให้ทายลูกแก้วนะครับมีขี้กับคู่นะให้ครบยี่สิบลูกนะทุกคน ว่าเราจะ หามาได้หรือเปล่านะทุกคนนะทุกคนว่าอะไรทุกคนว่าอะไรผมว่าคู่อ่ะ เออเดี๋ยวเราถ่ายไปคู่นะทุกคนนะ โอเคมันจะออกคู่หรือออกขี้นะทุกคนนะผมว่าคู่ จากเซน เออได้มาสี่ลูกว่ะทุกคน เช็ดแค่มาดีมาดีวู้ ได้มาสี่ลูกว่ะ <coughs> โอเคครับตอนนี้เรามีอยู่สิบสี่ลูกนะทุกคนนะเห็นปะ เออ เขาบอกว่าสะสมมันครบยี่สิบลูกนะทุกคนนะเรากดคู่ไปอีกครับทุกคน เออเรามั่นใจคู่ไงทุกคน ออกคู่ปะ ออกคู่ปะออกคู่คู่คู่ เอาไอ้เหี้ยออกขี้ไอ้สัตว์ เคียลบไปตั้งห้าอันโอ้โห เหลือเก้าอันทุกคน เชี่ยอะไรวะ เหลือเก้าอันแล้วทุกคน เชี่ยเราโคตรจนทุกคน โหเราว่าอะไรเราว่าเราว่าคู่อีกมันต้องออกคู่แล้วมันไม่ออกขี้หรอก มันจะออกขี้อะไรติดต่อกันเออ เรามั่นใจที่คู่ไงทุกคนเออใช่ปะ เนี่ย เออนั่นแหละมันออกคู่ไว้เอ้ย ตอนนี้เราได้มาสิบสามลูกนะทุกคนนะรวมเป็นสิบสามลูกแล้วนะ โอเค เนี่ยครับสิบสามลูกเออมา โอเคเกมต่อไปครับทุกคน มันจะออกคู่หรือออกขี้อ่าผมทายเป็น ทายเป็นขี้แล้วกันทุกคนนะ ถ้ามันออกคู่นะโดนตีนนะไอเวน นั่นไงไอ้เหี้ย โอ้โหเหลือเก้าอันแล้ว มึงให้กูชนะเถอะเพื่อน ทุกคน แม่งลดเรือลดเราเหลือเก้าแล้วทุกคนมันจะไม่ครบยี่สิบแล้วเนี่ยโอ้โห ทุกคน อะไรวะ เออเนี่ยเรากดขี้ไปอีกนะทุกคนนะ กดขี้ไปอีกทุกคนมันต้องออกแหละมันไม่ออกมันมันไม่ได้เออ ต้องออกขี้ละ เออนั่นแหละได้มาอีกห้าลูกทุกคนได้เป็นสิบสี่ลูกนะ เออมา เรายังไม่ครบยี่สิบลูกเลย โอเคเราได้มาสิบสี่ลูกนะ โอเค จบยังจบยัง โอเคอีกเกมหนึ่ง ผมว่าอ่ามันออกอะไรวะเดี๋ยวขอคิดก่อน เอิมผมว่าขี้ว่ะ เออ ใครว่าขี้โอ้โห ออกคู่ ไอเวนเอ้ย มันออกขี้ เวลากดขี้มันไม่ออกขี้มันเวลาเรากดคู่มันไม่ออกคู่ โอ้โหเหลือสิบสามแล้วเนี่ย อ่าผมว่า ผมว่าคู่ว่ะ ผมว่าคู่ มา มา ถ้าออกขี้นะไอเวน จะต่อยให้โอ้โห มึงจะออกอะไรโอ้ บักห้าขวมึงเอ้ย โอ้โหทุกคนเหลือสิบสองแล้ว ผมเหลือสิบสองแล้วครับผมยอมแล้ว ผมยอมแล้วให้ผมเข้าไปชิงเธอเออ ผมว่าคู่อีกว่ะแม่งมันมันควรออกคู่เยอะๆแหละกูว่า กดคู่แม่งเรื่อยๆเลยทุกคนเออโอ้โหมันมาขี้รัวๆเห็นปะแม่งมันล็อกว่ะ Free Fire เฮียกูรู้ว่า Free Fire สัตว์สุ่มของแม่งไม่ได้เฮียอะไรเลย โอ้โห อ๋อถ้าน้อยกว่าแปดลูกคือจะตายเหรอประมาณนี้ปะ มันมันมันไม่ได้แข่งกับคนเว้ยมันแข่งกับบอทเนี่ยมันเหลือสามคนเท่าเดิมเว้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวไปชมเกมนี้กันนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนนั่นไงครับใช่เลยครับทุกคน Squid Game กระโดดกระจกเว้ยเป็นการกระโดดกระจกคือเป็นกระจกนิรภัยแล้วก็ กระจกธรรมดานะทุกคนนะทุกคน ใครที่กระโดดไปกระจกนิรภัยก็จะรอดนะทุกคนนะ คือต้องใช้ต้องใช้ดวงนิดหน่อยนะทุกคน แต่ผมคิดแผนออกไว้ทุกคน ทุกคนว่าอะไร เอ เอฟ เค ไง เออ คือยังไงยังไงกูก็ไม่โดด ทำยังไงกูก็ไม่โดด เออ พวกมึงไปก่อนเลยเว้ย คือผมคิดแผนนี้ไว้ตั้งนานแล้วนะเว้ย แต่คือแบบอันไอ้แกะน้ำตาลอ่ะแม่งยากจริง ยากจริงแบบมือสั่นเลยอ่ะ <laughs> ใจสั่นเว้ยครับ คือแกล้งหลุด <laughs> โอ้โห ดูมันวิ่งมาหาผมทุกคน เพื่อน ผมผมว่าขวาว่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าขวาปะ เออ ใครคิดว่าขวา คอมเมนต์ ใครคิดว่าขวา คอมเมนต์เลย เออ ห้าม ห้าม อ่า ห้ามใบ้ เอ้ย ห้ามอันนั้นนะ ห้าม ห้าม อ่า อันนี้ดูนะ เออ ผมว่าขวาเว้ย ทุกคนว่าซ้ายหรือว่าขวา ไปแล้วครับ <laughs> หนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง โอ้โห no โอเค เพื่อน เพื่อนไปอีก เออ โอเค เพื่อน โอเค ขวาหมดเลยนะทุกคนนะ ขวาหมด โอเค ว้าว โอ้โห โอเค เพื่อนขอบคุณครับ นี่ครับ แผน เอ เอฟ เค เราได้ผลจริงๆว่ะ ตอนนี้เงินรางวัลอยู่ สี่พันเก้าร้อย ล้านปอนด์นะทุกคนนะ เอ้ย ล้านวอน เออ ล้านปอนด์อะไรล่ะ เออ โอเค แมน โอเค อะไรวะ อ่านไม่ทัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมต่อไปกันเลยนะครับ โอเค ไปชมกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ผมไม่เข้าใจนะทุกคนนะว่าต้องสู้กันยังไงนะ แต่ผมก็คลิกๆหน้าจอไปนะทุกคนนะ คือทำอะไรไม่เป็นครับ มาดิ มาดิ แก เฮ้ย เหมือน เหมือนมันเป็นไอรอนแมนเลยทุกคน แต่ผมคือแบบอันนี้นะทุกคนนะ เป็นธานอสนะทุกคนนะ ผู้ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงชะตา ชะตากรรมได้นะทุกคนนะ เออ มาดิ มา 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 เออ คือตอนนี้ผมไม่มีอัญมณีไง ผมสู้ใครไม่ได้ทุกคน เออ เนี่ย ธานอสมาหาเงินเว้ย กูมาหาเงิน เฮ้ย อย่าตีกู กูจะตาย มา มา โอ้โห ทำไมเราตีมันไม่โดนวะทุกคน ดูดิมันตีเราเข้าเรื่อยๆเลยทุกคน เออ เอาส่วนไป ส่วนไปจะหมดหลอดทุกคน เราจะหมดหลอด วิ่ง กูวิ่งละ ไอ้เหี้ย กูวิ่งละ มา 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 กูสู้สุดชีวิต มา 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 นิดเดียว โอ้โห จบทุกคน ตาย โอ้โห โอเคครับ คนนี้เขาได้ อ่า เขาได้ เอ็ม เขาได้เงินรางวัลไป ห้าพัน ล้านวอนนะทุกคนนะ เออ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกันนะทุกคนนะ บ๊ายบาย